แปดสองสองห้ามอเตอร์เวย์สายเก้า หนึ่งกพแปดศูนย์เก้าสอง แปดสองสองห้าครับมีอะไรครับท่าน ฮะ
ไม่มีเลย
อ่ะไม่มีแล้วเรียกทำไมอ่ะ แล้วท่านสามารถออกมาจากงานคนเดียวได้เหรอ
ผมมาถ่ายรูป
ฮะ
ผมผมไปถ่ายรูป
โอ้ตังค์ตึงเยอะเลยตังค์
แม่
เนาะตังค์เยอะเลยเนาะ นะพี่นะ
ครับ
ขอขอก็ขอทราบชื่อพี่หน่อยไม่ได้เหรอ
ครับ
ขอก็ขอทราบชื่อพี่หน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้องเลยครับ
เอาในเมื่อพี่เรียกผมแล้วก็ นะอ่ะผมผมให้ดูใบขับขี่ นะไหนๆก็เรียกแล้วก็
ต้องไม่ต้อง
นะ
ไม่ได้เรียก
เอา ทำไมอ่ะ
เขาไม่ผมไม่เรียก ไม่ได้เรียกตรวจใบขับขี่
พี่ก็พี่จะดูกล้องไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ ว่าว่าพี่เรียกไม่เรียก เอาไหม
ยังไงครับ
จะดูกล้องไหมพี่กับพี่ไฟเรียกเรียกผมอ่ะ
รูปยังไง
มอเตอร์เวย์สายเก้าครับแล้วออกมาปฏิบัติงานคนเดียวด้วยอ่ะ แล้วตังค์ทำไมพกเยอะจังอ่ะ
มีแค่ร้อยเดียวจริง
เลยร้อยที่ไหนแล้วเป็นปึกนั่นน่ะ
เอาเชิญครับ เชิญครับ
พี่นะ
เชิญครับ
น่าน่าจะอำนวยความสะดวกไม่น่าไป เรียกแล้วไม่จับมือเขาเมื่อกี้ผมก็เห็นในรถมัน รถคันนั้นไม่ผิดอะไรรถรถรถที่บรรทุกก็แมคโครน่ะ นะ เขารู้เขาเห็นนะพี่นะ
เอาเชิญเชิญเชิญครับพี่เชิญ
จริงๆ นะ
เชิญครับ
เดี๋ยวตามกฎระเบียบออกปฏิบัติงานคนเดียวมันมันมันก็ไม่มันก็ไม่จะสมควรบอกกับพี่จริงๆ
ก็มาถ่ายรูป รายงานการจราจรครับพี่
เขาให้อำนวยความความความสะดวกจราจรแต่พี่กลับ
ก็นี่ไงมาถ่ายรูป
กลับกลับไม่ได้อำนวยความสะดวกจราจรนะพี่นะ
ก็นี่มาถ่ายรูปรายงาน ไอ้ จุดจราจรที่ รถติดนะครับ
แต่การแต่การกระทำมันมันมันก็ไม่ใช่เป็นตำรวจทางหลวงมันต้องอำนวยความสะดวกเดี๋ยวพี่
ก็นี่ไงผมก็รายงาน
มันไม่ใช่นิดหน่อยพอเห็นเขาแซงเขาเซิงอะไรหน่อยพี่ก็จะนั่น
ไงถ่ายรูป
นะ
รายงานจุดจราจรนะครับ เชิญ
นะถ้าถ้าปรับปรุงแล้วก็ปรับปรุงนะพี่นะ
ครับเชิญครับเชิญ
เพราะว่าทุกๆวันมันยุคเพราะว่ายุคไอ้ยุคยุคสมัยมันเปลี่ยนหมดแล้วพี่นะ
ครับ
จะได้อยู่อยู่อยู่ยาวๆไม่ใช่แล้วมันดีดีกว่าไปโดนก็ร้องเรียนพี่นะ
ครับเชิญครับผมก็ถ่ายรูป
โอเคครับมอเตอร์เวย์สายเก้าครับ